เอาจักตัวแล้วเนี่ยน้องฟ้า
ตัวที่3นี่ล่ะ
ตัวที่สาม
ปักเอง
เขียนเองบ่หรือพ่อเขียนให้
เขียนเองนะเนาะ
ที่บ้านพ่อเขียนให้
สวยไหม
ว่ามันตาสีตาสีเขียนงามเด้ตาสีตะเกีย
เพราะว่ามันงามกว่าจักรพู้นเดะนี่
โอ้น้องฟ้ากับปากงามไม่ได้ละเนาะ
งามกว่าปักอันเครื่องพู้นล่ะนี่ อีหลี ฝีมือล้วนๆค่ะ
ของใครเนี่ยนาริน
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมา ถ่ายคลิป การปักชื่อนักเรียนด้วยมือเด้อจ้ะ จะปักเอง เพราะว่าลูกจะเปิดโรงเรียนแล้วก็เลยสิปักชื่อให้ลูกเด้อจ้ะ ตอนแรกเอาไปร้านละจ้ะ แต่ว่าเป็นที่นี่ร้านมันคิวยาวโพด ก็เลยว่าลองเฮ็ดเองเบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้เขียนเรียบร้อยจ้ะ เขียนเอง โดยใช้ดินสอเด้อจ้ะ ขนาดกะ ประมาณ ความสูงของตัวหนังสือก็ประมาณ 0.5 เซนหรือครึ่งเซนเด้อจ้ะ เพราะว่าของเด็กอนุบาลเนาะ เราจะบ่เฮ็ดตัวใหญ่นะคะ การเขียนวิธีเขียนเดี๋ยวจะมาสอนในคลิปต่อไปเด้อจ้ะ มื้อนี้เขียนเสร็จแล้วก็เลยสิมาปักให้เบิ่งจ้ะ อุปกรณ์ก็จะมีเสื้อนักเรียน มีเข็ม แล้วก็ด้ายเด้อจ้ะ ด้ายวีนัท นะคะ กรรไกร สะดึง อันนี้เขาเอิ้นว่าสะดึง เอาไว้แบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เอาไว้ขึงให้มันตึงไหมจ้ะ ก่อนที่จะปัก เขาจะมันจะปักบ่ได้เนาะ อันดับแรกเด้อจ้ะ หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้ว เราก็ เอาสะดึงใส่ก่อนจ้ะ นี่สะดึง วิธีการใส่ สะดึงมันจะแยกออกเป็นสองส่วนได้เด้อจ้ะ แล้วก็ประกบกันได้ เนาะ ที่แรกเราก็เอาแยกออกก่อน แล้วเราก็เอา ส่วนวงกลมที่มันบ่มีตัวล็อกเนี่ยค่ะ ใส่ด้านหลัง ใส่ด้านหลังแบบนี้ นี่ ให้มันตรงกับตัวหนังสือ ให้ตัวหนังสืออยู่ช่องกลาง แบบนี้จ้ะ แล้วก็เอาอันนี้ประกบเข้าไป นะคะ ประกบเข้าไป แบบนี้ แต่เราต้องดึงให้ตึงๆเด้อจ้ะ งานฝีมือเด้อจ้ะนี่ ถ้าเขียนงามก็งาม ถ้าเขียนบ่งามมันก็จะบ่งาม นี่ เราใส่เข้าไปแบบนี้ ให้ตัวหนังสือที่เราเขียนน่ะอยู่ตรงกลางเด้อจ้ะ แล้วก็หมุน ล็อก แล้วเราก็หมุนตรงนี้จ้ะ หมุนล็อกให้มันแน่น หมุนล็อกให้มันแน่นแล้วก็ ดึงให้ตึงๆพร้อม เนี่ย ดึงให้ตึงๆเด้อจ้ะ ดึงให้ตึงๆเลย ตึงเท่าใดแฮ่งดีจ้ะ ดึงให้ตึงๆเลย สมัยนี้บ่ค่อยมีดอกปักเอง มีแต่ไปปักอยู่ร้าน แต่เอามาเทียบกันแล้วเดะจ้ะ ระหว่างปักเอาจักรปัก ปักเครื่องอยู่ร้านกับปักเองนี่ ปักเองงามกว่าเดะจ้ะ เพราะว่าตัวหนังสือมันจะคมกว่ากัน นี่ ก็คือตัวนี้น่ะ ตัวนี้ปักเสร็จแล้วนี่จ้ะ นี่ปักเสร็จแล้ว ก็งามอยู่เดะ นี่ แต่ว่ามันกลับด้านเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายแบบตรงๆให้เบิ่งจ้า ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือ นี่ล่ะ สอดเข็มนี่ล่ะจ้า บ่แม่นปักเดะ ปักบ่ยาก แต่สอดเข็มนี่ยากสุดเลย นี่ เอาได้แล้ว เราใช้ด้ายเป็นสองทบจ้ะ เพราะว่ามันเป็นด้ายวีนัสเส้นน้อย ปกติแล้วถ้าเป็นด้ายปักชื่อที่เขาใช้ปัก ด้วยมือนี่ มันสิเป็นด้ายวีนัสอีกรุ่นหนึ่งจ้ะ ที่มันจะเส้นใหญ่ เราได้ใช้ด้ายเส้นเดียวก็ปักได้แล้ว แต่ว่าอันนี้ไปหาซื้อบ่ได้ ก็เลยได้เอาด้ายอันนี้ แต่ก็งามคือกันจ้ะ นี่ เราขอด เราเอาสองทบ เพราะว่าด้ายมันเส้นน้อย เราก็ขอดก่อนเด้อจ้ะ ขอดปลายด้ายนี่ แล้วเราก็ปักตามตัวหนังสือเลย เฮ็ดจั่งใดสิเห็นนี่ นี่ ปักตามรอยที่เราเขียนแหมค่ะ เนี่ย ปักทีละเส้นไปเรื่อยๆจั่งซี้จ้ะ ตัวหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณบ่ถึงชั่วโมง ถ้าตั้งใจเฮ็ดอีหลี นี่จ้ะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้เบิ่งอีกเด้อจ้า
ได้เขียนอะไรได้เนี่ย เอาจักตัวแล้วเนี่ยน้องฟ้า
ตัวที่สามนี่ล่ะ
ตัวที่สาม
ปักเอง
เขียนเองบ่หรือพ่อเขียนให้
เขียนเองนะเนาะ
ที่บ้านพ่อเขียนให้
สวยไหม
ว่ามันตาสีเขียนงามเด้ตาสีตะกี้แล้วก็ ตะกี้ตาสีก็ย่ายรองอยู่ละปักรับจ้างเล็กน้อยก็ได้
เพราะว่ามันงามกว่าจักรพู้นเดะนี่
โอ้น้องฟ้ากับปักงามอยู่เลยล่ะเนาะ
งามกว่าปัก อั่น เครื่องพู้นล่ะนี่ อีหลี ฝีมือล้วนล้วนค่ะ
ของไทยนี่นารินติของแก
เด็กนรินทร์ มิ่งมิตรมี
ของกันเจ้าติเนี่ยของกันเจ้า
ของน้องจันเจ้า เอาไปร้านก็มันก็เต็มเนาะ คิวยาวเกินไป
ปักเองหั้นแหล้ว
ก็เลยว่าปักเองก็ได้
โอ้โห โอ้สวย
คันตาบ่ดีเฮ็ดบ่ได้เดะนี่
ตะกี้แม่บ่ได้ใส่แว่นนะก็เฮ็ดได้อยู่นะแต่สิเป็นคนเขียนแม่เป็นคนปัก ห้อยเต็มหน้าบ้านพุ่นละเนาะรับปักมือเนาะตะกี้ตัวละ10 บาทนึงเนาะ เดี๋ยวนี้50 บาทพุ่นไปปักเครื่อง
นี่ งามบ่
โอ้งาม งามอยู่ ติดใส่นี่ปะ
ตัวสีแดงคือเก่า
มาเจ้าหา
สิแล้วแล้วจ้า
ไหนไหนถึง
ตัวสุดท้ายแล้วบัดนี้
เจ้า หาชื่ออะไร
แป๊บเดียวจ้าบ่ฮอดชั่วโมง
เจอหรือยัง เจอแล้ว มาจริงจะไปหาเฮ้ย ไหนไหน หาน้อง ไหน ยังไง เจอแล้ว ได้แล้วมาเข้าไปจิว เอาเลยมุดเข้าไป เจอเลยเหรอ เจอแล้ว อุ้ย มา อุ้ย มีอะไร ไปเลย
เรียบร้
เจอไหม
อย
เจอไหมเจอ
เก็บได้
กระเด็นไปไหนแปลกจัง
เก็บได้ดักเหนียง
เก็บได้
โอเคอาจจะมีเบาะแส เราดูทางนี้แล้วกัน ดูทางนี้มุดเข้าไปดูทางนี้ เจอไหมเจอไหม เจอไหม ไม่มีเลยเหรอ ยังไงเจ แล้วนี่ไงเจอแล้ว ว้าวกำแพง มันติดกันเลย เข้าไปเข้าไปสู้ๆ ยุ้ย ฮะ อะไรไว้ โทรศัพท์อะไรอยู่ไหน ยิงโยนก็ไปเมื่อกี้ เอา
โอเค
สองตัวเอา สวยงาม
โอเค
อ่ะเสร็จแล้ว
ได้แล้ว